สวัสดียามค่ำค่ะเพื่อนๆวันนี้ไม่ค่อยสบายเนาะน้ำมูกไหล ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ แต่ทำคลิปนิดนึงเนาะกินยาไปนอนไปงีบนึง ตื่นเพิ่งจะตื่น <laughs> ลูกอาบน้ำสระผม ตื่นเมื่อ เกือบ6 โมงอะ มึนหัวมันมึนหัวค่ะมึนหัวเนาะก็เลยนั่น ต้อง นะคะเป็นหวัดแพ้อากาศแพ้มาก ตอนนี้ มัน ก็นั่นเนาะมัน มึนค่ะเพื่อนค่ะดูดวงจันทร์เอาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่ดวงจันทร์ค่ะ ดวงจันทร์ เห็นไหมเห็นไหม จันทร์ขึ้นแล้ว จันทร์ข้างแรมเอ๊ะจันทร์ข้างขึ้นเนาะยังเป็นเสี้ยวอยู่ ดวงจันทร์ นะคะเนาะอ้ายปิด <coughs> น้ำมูกไหล ตื่นเกือบ6 โมงอะ กินยาเข้าไปเนาะก็เลยนั่น ให้ดูบรรยากาศยามค่ำนะคะเพื่อนค่ะแถวนี้ ยังมีป่าเยอะค่ะ มีนกมีอะไรให้เห็นตลอด เนาะก็ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ทักทายกันเนาะคิดถึงค่ะคิดถึง <coughs> เสียงยังนั่นเจ็บคอ ว่าจะไปซื้อยาอะไรอะเขียวใบโพเนาะ เขียวใบโพกินไปมันเบานะไอ้พวก เจ็บคอไอ้พวก <coughs> อย่างเนี้ย ร้อนในอะเบาก็เคยเป็นเนาะบางทีเป็นตรงเนี้ย เจ็บหมดเลย ก็กินเขียวใบโพ คือให้เขาคลายเนาะคลายร้อนใน ทูกันนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะดูแลสุขภาพให้กำลังใจกันนะคะ ดูบรรยากาศรอบค่ำค่ะเนาะ แถวนี้ป่าเยอะค่ะเพื่อนๆยังเป็นป่าอยู่ <coughs> ข้างบ้านนะเนาะ พอบ้านตรงนี้เขาซื้อที่ตรงนี้เขาซื้อไว้แต่เขายังไม่ได้ทำอะไรเนาะ ป๊าดยุง ยุงก็ชุมค่ะเพื่อนๆ <coughs> ก็ สู้ๆกันไปนะคะเพื่อนค่ะเนาะให้กำลังใจกัน ก็ขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณที่ เพื่อนๆมาให้กำลังใจเนาะ มึนหัวเนี่ยมึนตึ๊บๆอยู่เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกัน